เปิ้นอย่างเดียว เหมือนกับได้คำตอบตามตี้เปิ้นอยากจะบอก บางเตื้อเปิ้นมีคนไข้นัก เปิ้นก็อาจจะบ่ฮู้เรื่องนักกว่าเฮา เปิ้นก็อู้ภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเกิดเฮาถามเปิ้นไปเนี่ย เปิ้นก็ต้องตอบเฮาด้วยมันเป๋นหน้าที่ อย่างที่สองอาจจะแบบ แล้วมันเกิดจากอะหยัง เนี่ย เปิ้นอาจจะบอก อาจจะหมอว่าอาจจะเกิดจากฝุ่นตี้มันขึ้นสูง อาจจะแนะนำหื้อเฮาไปใจ๊ยาตั๋วนี้ หมอหื้อยาตั๋วนี้มาเพิ่ม ยาตั๋วเนี้ย วันละกี่ครั้ง อาจจะแนะนำเพิ่มมาแหม
สลับกันค่ะ ช่วยค่ะ
อย่างตี้สามเนาะ ถ้าเป๋นต๋าแดงเนี่ยจะหายก่อ เปิ้นจะบอกว่าหาย เปิ้นจะเพิ่มให้ เช่น หายแล้วจะต้องใจ๊ยาหยอดต๋าเนี่ยให้มันกี่วัน นะครับ อาจจะต้องใส่แว่นหรือใส่อะหยัง ห้ามโดนลม ห้ามหรือใส่ ก็จะมีคำตอบตี้เปิ้นแบบเพิ่มขึ้นมาแหมจากนะครับ อย่างตี้สี่เนาะ จะป้องกั๋นจะใดบ่หื้อเกิดคำถามจะอี้ จะหื้อเกิดโรคหมู่เนี่ย ถ้าเฮาเห็นเนี่ย เฮาก็สามารถถามเพิ่มได้ คือหมอจะตอบขึ้นมา เช่น อยู่ในตี้ตี้มีอากาศถ่ายเท หรือว่าใส่เสื้อแขนยาวเปื้อบ่หื้อผ้าผืนเนี่ยโดนเหงื่อโดนฝุ่น หรือว่าใส่แว่นกรองเอาไว้บ่หื้อฝุ่นมันเข้าต๋า เนี่ยครับ ก็จะมีคำแนะนำ ถ้าเกิดอันเนี้ยก็จะเป๋นคำถามตี้ดีนะ เอาไปถามครับ เภสัชกรเนี่ยสามารถถามได้เลย อย่างถ้าเกิดเปิ้นจ่ายยาเนี่ย ถ้าเปิ้นถามเนี่ย ให้ยาเปิ้นนะ เปิ้นก็จะหื้อคำ เปิ้นก็จะประเมินว่าสิ่งตี้เฮาฮู้เนี่ยว่าขาดอะหยัง เปิ้นก็จะเพิ่มมาหื้อ อย่างเช่น ถ้าเกิดกิ๋นยาแล้วมีผลข้างเคียงก่อ เปิ้นก็อาจจะบอกว่ายาเนี่ยห้ามกิ๋นติดต่อกั๋นกี่วัน อาจจะมีอาก๋านไอ อาก๋านผื่น อาจจะมีจุดแดงๆ เกิดขึ้น บ่ต้องกังวล กิ๋นไปเรื่อยๆ ได้ บ่มีผลอันตรายอะหยัง บอกหื้อเฮาเพื่อทราบ เพราะเวลาเฮาเกิดอาก๋านไอหรืออาก๋านเนี่ย ก็จะบอก อ๋อ เปิ้นบอกเฮามาแล้ว บ่มีอันตรายอะหยัง สามารถกิ๋นต่อไปได้ เนี่ยครับ บ่ต้องไปหยุดยาเอง หรือว่าถ้าเกิดมีอาก๋านปุ๊บ หื้อเข้าใจ๋ว่าหมอได้เตรียมยา ก็จะเป๋นวิธีตี้เปิ้นจะบอกเฮามา เวลาเฮาขึ้นคำถามเปิ้น เนี่ย ขอหื้อคุณหมอแนะนำก๋านกิ๋นยาหื้อหน่อย กิ๋นจะใด กิ๋นหลังอาหารทันที หรือว่ากิ๋นก่อนอาหารกี่นาที เปิ้นก็จะบอกเฮาครับว่ากิ๋นจะใดหื้อได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็สุดท้าย ผลข้างเคียงจากก๋านกิ๋นยาเกิดมีเนี่ยจะใด นะครับ เปิ้นก็จะบอก คำถามนี้เนี่ยเป๋นคำถามตี้ดี คำถามตี้ดีเวลาเฮาไปถามเภสัชกรเวลาเปิ้นจ่ายยา หรือไปถามคุณหมอตี้อนามัยก็ได้ครับ เปิ้นก็จะบอก